เขาก็ล่อผัวเขาทด้น้นละไม่ใช่ล่ออ้หนังละแล้วล่อมีอย่างน่ล่ะก็มีแต่ล่อเรี่ยล่ะแล้วล่ออยังอกล่อเรียมันแล้วล่อแล้วเออเร่ยร่เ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 ี่เ่เรเ เราเพ่กินบั้นแทบไปปันเทพโอ้ยทานไปเชื่อเอากอดได้ได้ดีว่ะสุดแรงมันก็ดีอยู่คนละจะว่าลังหลังไงงานรถคุยยังปิ้งยางเดียว่ยวตึงวะหูตึงดิบักต้นบักต้นว่า,วามึงคิดดีๆก่อนคิดก่อนเว้าตั้งแต่หัวจุดตีนเนี่ยว่าต้องมีอย่างดีทั้งอย่างล่ะมึงคิดก่อนที่จะออกมาคือชีวิตของมึงเมื่อตอนคิดคิดคิด มันก็ไม่ดีหลอะเยอะๆบอกว่าบอกว่าบอกวาปากดี้เาก้บักต้นบักต้นมคิดดีๆคิดก่อนที่ว่าออกมาบักต้นภต่ส์มึงบอลโเพศด้วจากอย่างหนึ่งขอคอเดียวคอเดียวกับปากที่เก่าล่ะปากดีดียังไงดียังงกักับเพราะปากนี่ล่ะเดี๋ยวเลย ป่ามันมาได้เั็ยังล่ะกับมันออกยัอกอสองค้อนี่คือบอกไว้เลยนาะัะกิ้หนึ่งารเดียร์แล้วนี่จบไปหาทหาไปเจ้านีระวังโต้ไวดีนะาหานางเิ้นท่าเมียนี่ แล้วเจ้าได้ผาแล้วว่องโตวะนี่มาฆ่ากันกินเหล่าเสาหดแรงแบบนี้นะสาวแพนนิดที่จมเอาเด้โอ้ยมันก็ะจมอยู่ซูมือนั่นแหละจมดูสมองมันยิ่งนี่มันขื่นหมทุกคนบอกว่ามันขื่อกันนั่นแหละมันยิ่งน่ะเขาก็ล่อผัวเขาทั้งนั้นละไม่สิล่ออีหยังล่ะแล้วล่อมันมีอย่างนั่ล่ะก็มีแต่ล่อลิงไงล่ะแล้วล่ออีหยังอีกลอเลียกแมงแล้วแล้ว่อเลียก มันเละแล้วโอ๊เละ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 เลเละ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 เล่กละเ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 ละะเละเแม่ลลเ เรื่องทิ่งาบัตทิมมันตายไปน่ะนะแล้วบัสรทอันแม่ม่เดินมิ่ยากนลมันับตัได้มันเีอย่ยอ้ยเรื่องตายวงโตป็นบอน่นองดีแห่ัะยาณี่ลีไปกันเรโอ้ยี่ตื่นขึ้นมาดีละบ้านนอมกี้ับาดูอ้าเดี๋ยวพาเมื่อไปไก ไอ,อ้พานบองแม่อ่ะเขาสิไปกินเหล่าก็ไอโ้โซนก็ไอ้ปานเทศล่ะกินแต่เหล่าก็เห็ดยังหนอกข่อ,ขอยนะละพานเบื่ออยู่นี่โอ้ยมึงจะจมหลขันนั่จมดูดังเสียเลยู้าไมันโรยยูหรอกก็สิไปมันลำมาข่อยน่ะล่ะมันก็นเศ้าจมเน่้แง่เราขอพากันเผยไม่ได้เขาขัานปองตั้ง จัดให้แบบสุดยอดเลเลเล ก่อนจเสียงด่ากร้องน้อนอยู่อ้ไอ้ผาเฮ้ยนีลาก็กินเล่าร้ายห้าแสนห้าแสนเฮ้เมทับแก